อุดอาทิตย์เรืองเดชวิเศษล้ำว่ารู้ธรรมหรือเลิศประเสริฐศรีมิตรสหายห่อจมทุกคนมีจะได้ดีมีเดชากว่าพงพันธ์ประกอบด้วยยศศักดิ์จักสำเร็จเป็นบำเหน็จแก้วแหวนแสนมหันต์ทั้งเงินทองโสภาสุธาคันทั้งแพรพันจิตโอบโรบมิวายจะชำนะศัตรูหมู่ทั้งสิ้นผิวเนื้ออินการเกตตามเพศใสความคิดอ่านก็ประเสริฐเลิศวิไลล้วนแต่ได้ความสุขทุกข์ไม่มีสาธุ สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD88 หมอฤทธิ์ผ่าดาว youtube.com รายการดูดวงชะตาลัคนา 12 ราศีและบูชาวัตถุมงคลเพื่อเสริมดวงชะตาให้เป็นมหารวยนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล คลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายเดือน ประจำเดือนเมษายน 2564 ปีใหม่เทศกาลสงกรานต์วันสงกรานต์เนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตที่พลิกฟื้นกับร้ายกายดีการดำเนินชีวิตได้รับแสงสว่าง ก็คือวันปีใหม่ของประเทศไทย เป็นปีแห่งความสุขจะได้พบปะครอบครัว เป็นวันรวมญาติพี่น้องนะคุณพ่อคุณแม่ผู้ใหญ่ในบ้านจะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ ร่วมกันส่งน้ำพระพุทธรูปที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคล และรดน้ำดำหัวผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่และทำบุญเพื่อเสริมดวงชะตาชีวิตให้ดียิ่งยิ่งขึ้น วันสงกรานต์เนี่ยเป็นปีใหม่ของประเทศไทย การเปลี่ยนปีนักษัตรใหม่ขึ้นปีใหม่ของประเทศไทยเนี่ยต้องเข้าใจว่าการเปลี่ยนปีนักษัตรใหม่ เช่น ปีชวดเป็นปีฉลู คือปีนักษัตรใหม่ไม่ใช่พุทธศักราชคือพศใหม่ การเปลี่ยนปีใหม่คือนักษัตรใหม่กับพศใหม่พุทธศักราชใหม่เนี่ยนี้จะไม่เหมือนกัน เพราะจะค่อมอยู่กันถึง 3 เดือนเศษ คือการเปลี่ยนปีพศพุทธศักราชใหม่ถือเอาวันที่ 1 มกราคม เป็นวันขึ้นปีพุทธศักราชใหม่ของทุกปี ซึ่งในทางราชการของประเทศไทยเนี่ยได้จัดเปลี่ยนแปลงเมื่อพศ 2484 เป็นต้นมา เพื่อให้เหมาะสมแก่สมัยสากลนิยม การเปลี่ยนปีนักษัตรใหม่นั้น จะยึดถือตามแบบโบราณ ซึ่งปฏิบัติกันมานานแล้ว ให้ถือวันที่ 14 เมษายน เป็นวันเปลี่ยนปีนักษัตรใหม่ เป็นวันขึ้นปีใหม่ของประเทศไทย จากปีโชติเป็นปีฉลู เพราะยึดถือจากดวงดาวบนท้องฟ้า ดาวพระอาทิตย์โคจรเข้าสู่ราศีเมษเมื่อไหร่ วันนั้นโดยตำแหน่งดาวพระอาทิตย์เป็นมหาอุดดังคำพยากรณ์ที่ว่าอุดอาทิตย์เรืองเดชวิเศษล้ำว่ารู้ธรรมหรือเลิศประเสริฐศรีมิตรสหายห่อจมทุกคนมีจะได้ดีมีเดชากว่าพงพันธ์ประกอบด้วยยศศักดิ์จักสำเร็จเป็นบำเหน็จแก้วแหวนแสนมหันทั้งเงินทองโสภาสุธาคันทั้งแพรพันจิตโอบโรคมิวายจะชำนะศัตรูหมู่ทั้งสิ้นผิวเนื้ออินการเกตตามเพศใสความคิดอ่านก็ประเสริฐเลิศวิไลล้วนแต่ได้ความสุขทุกข์ไม่มีก็จะถือว่าดูจากดวงดาวบนท้องฟ้าถ้าเมื่อดาวอาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีเมษปีนั้นวันไหนวันนั้นถือว่าเป็นปีนักษัตรใหม่เป็นวันมหาสงกรานต์วันมหาสงกรานต์ปีพุทธศักราช 2564 ปีฉลูวันพุธที่ 14 เมษายนพุทธศักราช พ.ศ. 2564 ตรงกับวันพุธขึ้น 4 ค่ำเดือน 6 ปีฉลูเป็นอธิกามาสปกติวาสปกติสุรทินเป็นวันมหาสงกรานต์นางสงกรานต์ชื่อรากสดสเทวีทรงเผารัตทัดดอกบัวหลวงแก้วโมลาเป็นอาภรณ์พัดสหารโลหิตพาดขวาทรงตีศูนย์พาดซ้ายทรงธนูศิลป์เสด็จสายญาติหลับเนตรนอนหลับตามมาบนหลังสุกรเถลิงศกเป็นจุลศักราช 1383 วันที่ 16 เมษายนพุทธศักราช 2564 เวลา 7:37 น. 12 วินาทีคำพยากรณ์วันเถลิงศกปีนั้นพ่อค้าพาณิชย์ทั้งหลายอันไปค้าขายในต่างประเทศต่างๆจะประกอบไปด้วยพัสดุเงินทองและจะมีความสุขเป็นอันมากคำพยากรณ์วันสงกรานต์ปีนั้นท้าวพญาจะได้เครื่องบรรณาการแต่ต่างเมืองและจะแพ้ลูกอ่อนหนักคำพยากรณ์วันเนาปีนั้นลูกไม้จะแพงลาดตระกูลทั้งหลายจะร้อนใจคำพยากรณ์เกี่ยวกับน้ำนักขราชให้น้ำ5ตัวฝนต้นปีกลางปีปลายปีเสมอกันแลคำพยากรณ์เกณฑ์ธัญญาหารได้เศษศูนย์ชื่อปาปะข้าวกล้าในภูนาจะได้ผล1ส่วนจะเสีย10ส่วนคนทั้งหลายจะได้ทุกข์ลำบากได้ยากเพราะกันดารอาหารบ้างจะชิบหายเป็นอันมากก็ถึงบอกให้เตรียมพร้อมรับมือทั้ง12ราศีเป็นปีที่2ก็ขอให้ทุกคนสู้ๆนะครับเคยดูฟูลเฮาส์ไหมสู้ๆ 힘내세요 포기하지 마세요 감사합니다 ในการส่งน้ำพระพุทธรูปที่บ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลให้บ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยเคหสถานอบอุ่นร่มเย็นเป็นสุขเสริมและเรียกทรัพย์สินเงินทองนะครับในช่วงวันสงกรานต์เนี่ยให้ทำในวันพุธนะที่14นะครับช่วงเวลา 11:05 น.หรือทำในวันพระพฤหัสบดีก็ได้นะครับที่15ก็คือให้ทำช่วงเวลา 12:14 น.นะครับช่วง2เวลานี้นะให้คุณเลือกได้เลยว่าคุณจะทำพิธีส่งน้ำพระพุทธรูปในวันไหนนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะถือว่าเป็นเกณฑ์การเริ่มต้นที่ดีนะครับและปลอดภัยนะเป็นมงคลในดวงชะตานะครับเป็นช่วงเวลาจากฟ้าก่อนอื่นเลยนะครับก็ให้ที่จะทำพิธีการส่งน้ำพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับก็ให้ท่าน เตรียมอุปกรณ์ให้เรียบร้อยนะครับจุดธูป3ดอกนะแล้วก็ว่านะโม3จบนะครับแล้วก็ให้สวดบทสวดมนต์นี้ก่อนนะครับเพื่อขออนุญาตขมามิพันเตขมามิพันเตขมามิพันเต3จบนะครับแล้วคุณก็ขออนุญาตและขอพรนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลนะข้าพระพุทธเจ้าขอแต่องค์พระพุทธรูปอันศักดิ์สิทธิ์และเทพเจ้าทั้งหลายที่ข้าพระพุทธเจ้าทำการสรงน้ำพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องด้วยวันสงกรานต์ขอได้โปรดเมตตาประทานพร 84,000 ประการให้กับข้าพระพุทธเจ้าขอให้ครอบครัวของข้าพระพุทธเจ้าอบอุ่นร่มเย็นเป็นสุขจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขภาระเจริญด้วยปัญญาดีปลอดภัยพิบัติทั้งปวงเจริญด้วยโชคลาภทรัพย์สินเงินทองเข้ามามากมายมีความสุขสวัสดีอันเป็นสิริมงคลด้วยเถิดข้าพระพุทธเจ้าขอพระบารมีพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งแล้วก็สาธุนะครับพอเสร็จแล้วนะก็ให้ไป รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่พ่อแม่นะครับก็ถือว่าเป็นสิริมงคลนะหรือจะไปทำบุญเข้าวัดทำบุญฟังเทศน์ฟังธรรมปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตาด้วยนะครับดวงชะตามีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงเนี่ยเพราะฉะนั้นต้องควรเร่งสร้างบุญสร้างกุศลถึงจะดีนะครับก็จะมีผลต่อในดวงชะตาชีวิตของท่านนะครับส่งผลถึงดวงดาวที่โยกย้ายราศีในครั้งนี้ว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับในช่วงเดือนนี้นะครับตั้งแต่ประมาณต้นเดือนเมษายนเลยนะจะมีดาวพระเคราะห์อยู่2ดวงนะครับซึ่งจะมีปัญหานะครับก็คือดาวพุธกับดาวศุกร์เพราะดาวพุธดาวศุกร์เนี่ยจะดับนะครับในช่วงต้นเดือนเมษายนนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับในเรื่องของดาวดับเนี่ยหมายถึงดาวพระเคราะห์ใดก็แล้วแต่นะที่เข้าใกล้ดวงอาทิตย์ตั้งแต่5องศานะครับเพราะฉะนั้นดาวเริ่มไม่มีแสงแล้วนะครับแต่ถ้าดาวพระเคราะห์ใดซึ่งห่างจากพระอาทิตย์ไป5องศาขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆอันเนี้ยถือว่าดาวเริ่มมีแสงเป็นของตัวเองนะครับแต่ถ้าดาวใดถ้าเข้าใกล้พระอาทิตย์เนี่ยดับหมดนะครับถ้าดับสนิทแล้วเนี่ยนะในช่วงต้นเดือนเมษายนนี้นะครับดาวพระศุกร์เนี่ยก็จะดับก่อนดาวพระศุกร์เนี่ยจะดับสนิทเลยนะครับก็คือในวันที่5เมษายน64และดับไปจะถึงวันไหนนะครับดับไปถึงวันที่12เมษายน64นะในดวงชะตาในช่วงนี้นะครับดาวศุกร์เนี่ยก็ยังถือว่าเฉยๆยังอืดๆอยู่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพราะว่าดาวศุกร์อาทิตย์เนี่ยยังใกล้เคียงกันอยู่ในเรื่องขององศา นะครับแต่ถ้าจะเต็มที่ดาวศุกร์มีกำลังที่ดีในดวงชะตาก็คือ22เมษายนเป็นต้นไปนะครับก็จะเริ่มดีขึ้นดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับและดาวพุธเนี่ยดาวพุธก็จะดับสนิทในวันที่7เมษายน 64 นะครับดับไปถึงวันที่ 11 เมษายน 64 นะซึ่งเป็นจังหวะที่ดาวพระพุธย้ายราศีด้วยเช่นกันดาวก็เริ่มมีแสงเป็นของตัวเองนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะดาวพระศุกร์ดับหมายถึงความรักการเงินจะมีปัญหานะครับให้ระวังนิดนึงด้วยนะส่วนดาวพุธดับหมายถึงความคิดนะครับปฏิภาณไหวพริบมักมีอุปสรรคติดขัดในช่วงนี้หรือการสื่อสารจะมีปัญหาก็ได้นะครับต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะมาพูดถึงดาวดวงแรกเลยนะครับซึ่งจะโคจรย้ายราศีเนี่ยในเดือนเมษายนนะครับก็คือดาวพระพุธจะเดินหน้าเสิร์ชอย่างรวดเร็วในวันที่ 11 เมษายน 64 เวลา 12:18 น.ของชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยนะครับดาวพุธนี้ก็โคจรเข้าสู่ราศีเมษอยู่ในเรือนอาลีนะครับในภพอาลีในเรือนของคารนะในช่วงนี้นะครับชะตาชีวิตของคุณเนี่ยในเรื่องของการทำมาหากินเนี่ยนะ ค่อนข้างที่จะลำบากสักนิดหนึ่งนะครับมีรายจ่ายมากนะก่อให้เกิดหนี้สินนะครับทำให้คุณเนี่ยเกิดมีความวิตกกังวลอยู่ตลอดเวลา นะครับในเรื่องของเงินเงินทองทอง นะในช่วงนี้นะครับอาจจะมีความสับสนอยู่บ้างนะปัญหาอุปสรรคต่างๆนั้นนะอยู่ไกลตัวนะครับอยู่ต่างถิ่นต่างแดนของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับในเรื่องของโชคลาภเนี่ยก็มีเข้ามาก็มักเก็บไม่ค่อยอยู่ด้วยเช่นกันนะดาวพุธเป็นอริเนี่ยเวลาในเรื่องของการติดต่อสื่อสารมักมีอุปสรรคคำพูดคำจาก็ต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับบางทีพูดไปแล้วคนอื่นเข้าใจผิดอย่างเงี้ยนะถ้าใครทำงานเกี่ยวข้องกับเอกสารต่างๆเนี่ยก็ต้องรอบคอบให้มากนะครับเดี๋ยวอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นตามมาได้นะดาวต่อมาเลยนะครับก็คือดาวพระศุกร์นะดาวศุกร์เนี่ยก็จะเดินหน้าเสริฐอย่างรวดเร็วนะครับตำแหน่งเป็นปราเป็นอุจจาภิมุขในวันที่ 12 เมษายน 64 เวลา 11:23 น.นะครับดาวศุกร์นี้ก็โคจรเข้าสู่ในภพอาลีนะอยู่ที่ราศีเมษอยู่ในเรือนของอังคารเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ถือว่าชะตาชีวิตของคุณเนี่ยมักจะได้รับความยุ่งยากใจเกี่ยวข้องกับการติดต่อสื่อสารกับเพศตรงข้ามมักมีเหตุนะครับในครอบครัวซึ่งไม่ค่อยปกติสุขนักนะอาจจะมีเรื่องขัดแย้งเกี่ยวข้องกับคนรักคู่ครองนะครับเพราะว่าดาวปัตตนิเป็นอาริต่อชะตาในดวงของคุณ นะครับหมายถึงเนี่ยไม่ค่อยลงรอยกับคนรักคู่ครองสักเท่าไหร่นักนะในระดับหนึ่งในดวงชะตาคุณนะได้คู่ครองเนี่ยที่มีก้นถุงรั่ววุ่นวายลำบากใจในเรื่องของเงินเงินทองทองอยู่ตลอดเพราะฉะนั้นในช่วงเวลานี้นะในเรื่องของสัญญาข้อตกลงเจรจาต่างๆชาวราศีพิจิกเนี่ยคุณจะต้องทำด้วยตัวคุณเองไม่ควรที่จะไปร่วมหุ้นหรือสัญญากับใครนะครับเพราะว่ามีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกโกงได้สัญญานั้นเนี่ยอาจจะเป็นอาริเป็นอุปสรรคสัญญานั้นอาจจะเป็นศัตรูกับเจ้าชะตาได้เพราะฉะนั้นทำด้วยตัวของคุณเองดีที่สุดในดวงนะครับในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับความเสียหายนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชาวลัคนาราศีพิจิกเท่าใดนักนะครับต่อมาเลยนะครับนะดาวพระเคราะห์ที่สำคัญเลยก็คือดาวพระอาทิตย์ที่จะย้ายราศีนะครับตำแหน่งก็เป็นมหาอุดในวันที่ 14 เมษายน 64 เวลา 3:40 น.
อาทิตย์นี้ก็เข้าโคจรเข้าสู่ในภพอริในราศีเมษนะครับอยู่ในเรือนอังคารเนี่ยกรรมะเป็นอริในดวงชะตาของคุณเนี่ยถือว่าในช่วงนี้นะครับชาวราศีพิจิกเนี่ยมีโอกาสนะที่จะมีในเรื่องของชื่อเสียงและเกียรติยศนะครับในเรื่องของการดำเนินกิจการต่างๆเนี่ยนะจะต้องผ่านการต่อสู้อย่างโชคโชนนะครับกรรมะเป็นอริเนี่ยมักมีอุปสรรคมีศัตรูคู่แข่ง นะคู่แข่งในเรื่องของการทำงานนะเพราะฉะนั้นคุณก็ต้องทำให้ดีที่สุดยังไงชาวราศีพิจิกเนี่ยคุณผ่านพ้นไปได้อยู่แล้วในดวงคุณเนี่ยชาวราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่ไม่หวั่นนะต่ออุปสรรคต่อศัตรูคู่แข่งอะไรก็แล้วแต่นะคุณเป็นคนที่เปิดเผยตรงไปตรงมานะครับคือจะลุยก็ลุยเต็มที่โดยไม่ไว้หน้าบุคคลใดทั้งสิ้นนะครับทำในสิ่งที่ถูกต้องตามกฎหมายและศีลธรรมเข้าไว้ดีที่สุดในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับดาวต่อมาเลยนะครับซึ่งจะย้ายราศีเป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพิจิกก็คือดาวอังคารอังคารจะย้ายราศีเนี่ยในวันที่ 14 เมษายน 64 เวลา 6:35 น.นะ 6 โมงเช้าเพราะฉะนั้นตนุไปอยู่ภพมรณะอังคารเข้าสู่ภพมรณะนะครับถือว่าชะตาชีวิตในช่วงนี้มักจะมีโรคภัยไข้เจ็บเบียดเบียนมีความคิดนึกคิดที่แปลกๆแหวกแนวบางคนมักจะจากที่อยู่ตั้งแต่ยังน้อยๆอายุยังน้อย นะครับแต่จะได้ดีเนี่ยในต่างถิ่นต่างแดนนะในเรื่องของการทำมาหากินเนี่ยจะทำมาหากินด้วยสมองสติปัญญาความรู้ที่ดีในดวงชะตาคุณนะแต่ในช่วงนี้ชาวราศีพิจิกเนี่ยคุณอาจจะเป็นคนที่ขยันเป็นพักๆนะบางทีนึกจะทำก็ทำนึกจะไม่ทำก็ไปนอนประมาณนี้ นะครับเพราะฉะนั้นบริหารชีวิตของคุณให้ดีนิดนึงนะครับในช่วงนี้มีเกณฑ์การเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนไกลนะของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ในเรื่องของอุปสรรคหรืออริศัตรูต่างๆสุดท้ายก็จะมรณะไปอันนี้ก็ไม่น่ากังวลอะไรมากมายเกี่ยวข้องกับศัตรูของคุณนะชาวราศีพิจิกเนี่ยไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอุปสรรคอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคุณผ่านพ้นได้แน่นอนนะครับดาวพฤหัสบดีเนี่ยก็มาเป็นปฐมเกณฑ์ นะจันทร์เป็นสิริแท้แก่รักพฤหัสสีทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามเหล่านี้จะเจริญยิ่งนะชาวราศีพิจิกเนี่ยคุณจะเนื้อหอมมากเป็นพิเศษนะครับบุญกุศลหนุนนำส่งเสริมช่วยเหลือคุณเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลเลย นะครับให้คุณไหว้พระสวดมนต์ปฏิบัติธรรมก็จะเป็นมงคลในดวงชะตาแคล้วคลาดปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างนะครับคุณอาจจะพบเจอกับปัญหาอุปสรรคในช่วงแรกนะครับแต่ให้คุณคิดไว้ว่าต้นร้ายปลายดีในดวงชะตาของคุณอย่างแน่นอนเลยนะครับดวงคุณจะดีไปเป็นปีๆเลยนะแต่ดวงชะตาของคุณเนี่ยมีความอดทนได้อยู่แล้วอันนี้สบายมากนะต่อมาเลยนะครับมาพูดถึงในเรื่องของดาวพุธนะดาวพุธเนี่ยจะเดินมนนะครับดาวพุธเดินหน้ามนเนี่ยวันที่ 29 เมษายน 64 เวลา 11:06 น.ดาวพุธนี้ก็เข้าสู่ราศีพฤษภครับในภพปัตตนิ นะในดวงชะตาเนี่ยพุธก็เป็นดาวเจ้าเรือนภพมรณะราภะชะตาชีวิตในช่วงสิ้นเดือนนี้นะครับถือว่าชาวราศีพิจิกเนี่ยจะได้รับความสุขในภายหลังเมื่อได้สมรสแล้วนะครับหรือบางคนอาจจะได้แต่งงานนะแต่คุณก็ยังคิดถึงคนต่อๆไปอีก นะเนี่ยมักจะเจ้าชู้นิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นก็ยึดมั่นในศีลในธรรมเข้าไว้ดีที่สุดนะครับแต่ดวงชะตาของบางคนเนี่ยนะคู่ครองมักจะตายก่อนแล้วก็จะได้รับมรดกจากคู่ครองด้วยเช่นกันนะในดวงชะตาของคุณนะครับดวงคุณเนี่ยถ้าคนโสดเนี่ยมีโอกาสได้พบคนรักคู่ครองต่างถิ่นต่างแดนไกลในดวงชะตา นะครับถือว่าจะได้รับโชคลาภมีโชคในเรื่องของคู่ครองคนรักนะรวมถึงในเรื่องของคู่สัญญาเจรจาตกลงต่างๆด้วยนะครับแต่ในช่วงนี้ดาวพุธนะครับก็ร่วมกับดาวพระราหูอยู่ในภพปัตตนิเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคุณจะเซ็นสัญญาอะไรก็แล้วแต่ต้องอ่านก่อนเซ็นนิดนึงและให้ระวังในเรื่องของคดีความไว้ด้วยนะของชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับแต่ไม่ต้องกลัวนะครับสุดท้ายศัตรูก็จะพ่ายแพ้ภัยตัวเองถูกทำลายไป นะครับในช่วงนี้ถ้าชาวราศีพิจิกมีศัตรูที่ไหนก็แล้วแต่ นะครับก่อนดาวมฤตยูย้ายราศีนะกรกฎาคมปี65นะเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถผ่านพ้นได้นะชาวราศีพิจิกต่อมาเลยมาพูดถึงพระจันทร์ดับกับพระจันทร์เพ็ญนะครับในดวงเนี่ยนะพระจันทร์จะดับเนี่ยวันที่12เมษายน64เวลา 9:32 น.อยู่ที่ราศีมีนนะครับให้ระวังในเรื่องของการพนันขันต่อจะมีปัญหาระวังในเรื่องของบุตรบริวารด้วย นะครับอาจมีอุปสรรคเกิดขึ้นนะต้องระมัดระวังไว้นิดนึงนะครับแล้วก็พระจันทร์จะเพ็ญพระจันทร์จะเพ็ญเนี่ยในวันที่27เมษายน64เวลา 10:53 น.เพ็ญอยู่ที่ราศีตุลในภพวินาศ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสียหายต่างๆที่เกิดขึ้น นะครับมันจะมีทางออกทางแก้ไขที่ดีในดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพิจิก นะครับนะทางออกที่ดีนะโอเคนะครับอันนี้คือคำทำนายพยากรณ์โดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพิจิกนะเนื่องด้วยเทศกาลปีใหม่วันสงกรานต์นะครับก็ขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคนเนี่ยมีแต่ความสุขความเจริญคิดสิ่งใดสมหวังในทุกประการเลยนะครับสาธุพุทธสังมินาชาริติพระศรีวลีเถระพระอรหังสัพพะราพังประสิทธิเตสาธุให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกทุกคน ประสบผลความสำเร็จสมหวังโชคดีมีชัยมีเงินทองไหลมาเทมาณบัดนี้ตลอดปีและตลอดไปเลยนะครับสาธุอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่วันสงกรานต์ครับ